Good morning, students. Welcome to my class, Kindergarten two. Good morning, students. Welcome to my class, Kindergarten two. นักเรียนอนุบาลสองนะครับ เจอคุณครูบิดี้อีกครั้งหนึ่งนะครับนักเรียนครับ นักเรียนครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยคุณครูได้พูดคุยเกี่ยวกับนักเรียนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องวันคริสต์มาส วันคริสต์มาสเนี่ยตรงกับเดือนธันวาคมนี้นะครับ ก็คือ December เนี่ยครับ วันที่ ยี่สิบห้า เดือนธันวาคมของทุกปีนะครับเรียนครับ ก็คือเป็นวันคริสต์มาส วันคริสต์มาสเนี่ยนักเรียนรู้ไหมครับว่าวันคริสต์มาสเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องอะไร มีความสำคัญอย่างไรบ้างครับวันคริสต์มาส วันคริสต์มาสเนี่ย มีความสำคัญเกี่ยวกับ คนที่นับถือศาสนาคริสต์นะคะนักเรียนครับ นับถือศาสนาคริสต์และก็ นึกถึงพระเยซูซึ่งเป็นพระศาสดาของศาสนาคริสต์นะครับ นักเรียนครับ นักเรียนครับ วันคริสต์มาสเนี่ยเป็นการฉลองวันประสูติของพระเยซู ผู้เป็นศาสดาสูงสุดของชาวคริสต์ ทั่วโลกนั่นเองนะครับ นักเรียนครับ ซึ่งเป็นวันที่มีความสำคัญและมีความหมายมากที่สุดวันหนึ่งของชาวคริสต์หรือว่าชาวคริสเตียนนั่นเองนะครับ นักเรียนครับ เออตอนนี้นักเรียนพอจะนึกออกแล้วใช่ไหมครับ นักเรียนครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับวันคริสต์มาสกันนะครับ ซึ่งมีสามคำนะครับ คำศัพท์คำที่หนึ่งคำว่า Santa Claus Santa Claus คำว่า Santa Claus เนี่ยสะกดด้วยตัว S ตัว A ตัว N ตัว T ตัว A ตัว C ตัว L ตัว A ตัว U ตัว S Santa Claus ก็คือ Santa Claus นั่นเองนะครับนักเรียนครับ นักเรียน คงจะเคยเห็นกันแล้วนะครับนักเรียนครับ Santa Claus คือเคยเห็นคือหมายความว่าเห็นภาพนะครับนักเรียนครับ หรือว่าเห็นภาพ เห็นที่แบบเหมือนปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยที่แบบคุณครูเนี่ยได้วาดโฟมหรือว่าตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยครับนักเรียนครับ Santa Claus นะครับนักเรียนครับ ต่อไปนะครับคำศัพท์คำที่สองคำว่า reindeer reindeer คำว่า reindeer เนี่ยแปลว่ากวางนั่นเองนะครับนักเรียนครับกวางนะครับ ซึ่งเกี่ยวกับวันคริสต์มาสเหมือนกันนะครับนักเรียนครับ ต่อไปคำศัพท์คำที่สามนะครับคำว่า Christmas tree Christmas tree ซึ่งแปลว่าต้นคริสต์มาสนั่นเองนะครับนักเรียนครับ ต่อไปเดี๋ยวทบทวนอีกหนึ่งรอบนะครับคำที่หนึ่งนะครับ Santa Claus Santa Claus นักเรียนอ่านตามครูนะครับ Santa Claus Santa Claus ต่อไปคำที่สองครับ Reindeer Reindeer ต่อไปคำที่สามนะครับคำว่า Christmas tree Christmas tree คำศัพท์สามคำนะครับนักเรียนครับ ซึ่งมีอยู่ Santa Claus Reindeer และก็ Christmas tree คำศัพท์สามคำนะครับนักเรียนครับ คุณครูเนี่ยขอให้นักเรียนเนี่ยมีความสุขในวันคริสต์มาสที่กำลังจะมาถึงนะครับนักเรียนครับ ซึ่งจะเดือนนี้แล้วก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับ ก่อนที่ครูจะจบคำศัพท์เนี่ย เราไปฟังเพลงคริสต์มาสสักท่อนหนึ่งนะครับนักเรียนครับ เดี๋ยวเราลองไปฟังเพลงวันคริสต์มาสสักท่อนหนึ่งนะครับนักเรียนครับ ไปฟังกันเลยครับ We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. อีกหนึ่งรอบนะครับ We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Goodbye.